สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับแอนคุงนะครับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 มกราคมนะครับ 2559 นะครับก็ขึ้นปีใหม่แล้วครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็คือเพิ่งจบช่วงเวลา hot time ไปนะครับ hot time ผมก็ไปเล่นเก็บตัวละครมาได้เยอะเลยนะครับแล้วก็มา อัปเกรดนะครับ อัปเกรดพวกนี้นะครับรอไว้นะครับนี่หลายตัวเลยนะครับที่จะ อัพเป็น 6 ดาวนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ผมสะสม พวก อัศวินธาตุไว้เยอะเลยนี่นะครับ ถามว่าเอามาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยครับเอาเพชรครับไปเล่นครับ นะครับ แล้วเพชรมาจากไหนครับเพชรก็มาจากการฟาร์มครับ อัพไอเลเวลพวกนี้มาได้30นะครับ ก็ได้เพชรมานะครับแล้วก็จาก quest บ้างอะไรบ้างก็ไปเล่นในด่านรายวันนะครับ มาบ้างแล้วมันก็ drop มาบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมานี่มันจะมีกล่องออกมาผมได้มาเยอะพอสมควรนะครับที่มัน drop มาก็ 7-8 ตัวเหมือนกันนะครับได้เป็น2ดาวมานะครับก็มารวมๆกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ แต่วันนี้มานะครับเดี๋ยวเรามา เข้าเนื้อหาสาระของเราเลยกันครับวันนี้นะครับผมลองนะครับลองเล่นด่านมังกรดูนะครับแล้วเก็บกล่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดนะครับว่าไอ้กล่องที่ได้จากมังกรเนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ
Don't forget to collect them before they expire.
เก็บทรัพยากรกันครับ นี่นะครับช่วง hot time ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ ดูซิได้กี่เม็ด ผมก็เก็บกุญแจไว้ตั้งแต่เช้าอะครับไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือใช้เท่าที่ อะไรนะ เล่นกับมังกรบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้นะครับเอาไว้ตอน hot time อย่างเดียวนะครับเพราะเสาร์อาทิตย์ที่มันจะ drop พวกตัวละครเยอะ นะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับส่วนวันธรรมดาก็เก็บตังค์ครับช่วง hot time ส่วนมากจะเล่นช่วง hot time เยอะๆหน่อย นะครับเก็บ กุญแจไว้ทั้งวันเลยนะครับ ก็ดูนี่ครับใบเรียกครับกล่องมังกรทั้งนั้นเลยครับเยอะแยะมากมายครับ ขอแค่มีส่วนร่วมครับ เอาหมดครับนิดๆหน่อยๆก็เอาครับก็เดี๋ยวเราลองไล่เปิดแล้วกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับหลายกล่องเลยนะครับวันนี้นะครับ กล่องแรกครับ เกล็ดมังกรครับ กล่องที่2ครับ เกล็ดมังกรอยู่ครับ ก็ยังเกล็ดมังกรอยู่ครับไอ้กล่องเนี่ย damage อันดับ1นะครับ ดูสิ ว้าว ได้อาวุธไปแล้วนะครับ เกล็ดมังกรวันนี้เกล็ดมังกรออกดี เฮ้ยไม่ใช่มีแต่เกล็ดมังกร นะมีดเล่มที่2 กี่กล่องไม่รู้ครับไม่ได้นับ โอ้โหไอ้กล่องแบบนี้มันได้มีด5ดาวด้วยเว้ย อันนี้มัน damage ระดับ3มันไอ้กล่องทองเนี่ย ไอ้กล่องสีน้ำเงินนี้ damage ระดับ1โอ้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้มีดครับ
Play with me.
ไม่ได้ตัวละครด้วย อันนี้อะไรเนี่ยโจมตีเวท ลูกแก้วมังกร ก็ได้อุปกรณ์เยอะดีนะครับถ้าเกิดเล่นนะครับ โห1อันยังได้อะ5อัน6อัน ไอ้กล่องไม้นี่แค่เข้าร่วมนะครับสีทองนี่ damage ระดับ2 damage ระดับ3ก็กล่องทองเหรอ สีเดียวกันเลย7อัน5อันสู้ไอ้กล่องทองเมื่อกี้ยังไม่ได้เลย ได้ลูกแก้วมังกรอีกแล้ว จะหมดละ อันนี้เข้าร่วมธรรมดาครับ5อัน10อัน โอ้ได้อีกแล้ว ครับ หมดแล้วหมดแล้ว ลองไปดูสิ
Shall we play the game?
ได้มาเยอะ เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนะครับ
Just you and me.
จากกล่องหลายกล่องอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ไม่ได้นับครับ อันนี้ขายทิ้งไหม ดาวเดียวไม่เก็บ จริงๆ3ดาวผมก็ไม่เก็บนะผมขายทิ้งหมดแหละ ผมเก็บ4 5 6นะครับไอ้ที่ใช้จริงๆก็เป็น6พวกนี้ขายทิ้ง ไม่สนใจครับ ไม่เอาไปอัพด้วยเพราะอัพไปก็ได้น้อยเดียวนะครับพวก3ดาวนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยเดียวนะครับ เอา4ดาวไปอัพจะคุ้มกว่านะครับอัพพวก5ดาวแล้วก็สร้างเป็น6ดาวก็ได้นะครับก็จะคุ้มกว่าพวกเอา3ดาวมาอัพนะครับ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่ง ไป สร้างอุปกรณ์หน่อยสิ ได้พอสมควรเลย เขาบอกสร้างอะไรมันจะคุ้ม เอานี้ดีกว่า อุ๊ย500ไม่เอา เราวัดดวงดีกว่า นี่เอาทีละ100ได้หลายอันดี เอาดาบก่อนแล้วกัน สัก3อัน จะได้อะไรเอ่ย 5ดาว เอาอีก เผื่อฟุกได้6ดาวมาสักอัน2อัน ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ สักอันดิ ความเร็ว พลังโจมตี180ความเร็ว นั่นก็เป็น6ดาวนี่จะ6ดาวสัก204นี้จะ แหลมเป็ดมาก อย่าสุดท้ายสร้างลูกแก้วดีกว่า5ดาว ไม่มีฟุก6ดาวโผล่มาเลย เกรดมังกรก็ต้องสร้างเป็น นี่ เนี่ยถ้าเกิดได้6ดาวสักอันนึงก็ฟุก ถือว่าคุ้ม วัดดวงกับมันดู ให้หมด มันจะไม่ได้เชียวหรือ5ดาวล้วนจริงๆ หรือว่ามันได้แต่5ดาววะ ว้าวว้าวว้าว ทำไมพลังป้องกันมันต่ำจังวะ อย่างน้อยก็เป็น6ดาวแล้ววะ อีกชิ้นหนึ่ง ปื๊ดปื๊ด ได้สักชิ้นก็โอนะ ไม่ได้เว้ย เอาวะยังดี ก็ไว้เดี๋ยว เราก็มาสร้างกันใหม่นะครับไปเก็บสะสมใหม่นะครับมีมังกรมาอีกแล้วครับ จะเล่นดีไหมเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้เล่นมาเยอะแล้ว เล่นมาทั้งวันแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ครับก็เปิดกล่องมังกรกับสร้างอุปกรณ์มังกรนะครับ แอนคุงรีพอร์ตครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย